การรถไฟนะคะปรับปรุงรถดีเซลราง Kiha สี่สิบ และ สี่สิบแปด นะคะต้นแบบคันแรกค่ะเสร็จภายในเดือนนี้และคาดว่าจะนำออกให้บริการเส้นอยุธยาดอนเมืองเดือนธันวาคมค่ะ นายวีริศอมรปานผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าความคืบหน้าการปรับปรุงรถดีเซลรางรุ่น Kiha สี่สิบ และ Kiha สี่สิบแปด จากประเทศญี่ปุ่นเพื่อยกระดับคุณภาพการให้บริการแก่ประชาชนโดยคาดว่ารถต้นแบบคันแรกจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้และก็จะมีอีกหนึ่งคันค่ะแล้วเสร็จตามมาในเดือนตุลาคมก่อนทยอยปรับปรุงเพิ่มเติมต่อเนื่องการปรับปรุงครอบคลุมทั้งด้านวิศวกรรมและระบบการทำงานของรถโดยเฉพาะระบบปรับอากาศที่ต้องดัดแปลงใหม่ เพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยนะคะถูกออกแบบมาเพื่อวิ่งในสภาพอากาศที่หนาวของภูมิภาคอาคิตะประเทศญี่ปุ่นการรถไฟจึงปรับปรุงช่องจ่ายลมเย็นให้เหมาะสมกับสภาพอากาศในประเทศไทยปรับปรุงคอมเพรสเซอร์ชุดคอยระบายความร้อนคอยเย็นเพื่อให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนอกจากนี้ได้ทดสอบสมรรถนะของรถเช่นทดสอบระยะห้ามล้ออัตราเร่งการสั่นสะเทือนเชิงกลเพื่อให้มั่นใจว่ารถมีความปลอดภัยได้มาตรฐานก่อนนำออกให้บริการประชาชนคาดว่าจะนำรถ Kiha สี่สิบ และ Kiha สี่สิบแปด นะคะที่ปรับปรุงเสร็จแล้วสี่คันออกให้บริการภายในเดือนธันวาคมเบื้องต้นวางแผนจะนำมาให้บริการเส้นทางดอนเมืองถึงพระนครศรีอยุธยาค่ะเพื่อรองรับการต้องการนะคะในการเดินทางของประชาชนและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา